ทำไมที่นี่มันรกขนาดนี้เนี่ย วิก ทำไมเป็นแบบนี้เลยจ๊ะ นี่หนูทำความสะอาดห้องครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ใช่แล้วล่ะ ผมได้เลเวลใหม่แล้ว แหมสงสัยฉันคงต้องจัดการอีกเหมือนเคย เขาไม่ได้สนใจฉันเลยด้วยซ้ำ บางครั้งพ่อหนุ่มวัยรุ่นอายุ 13 อย่างวิก เขาก็สนใจแต่โลกเสมือนจริงของเขา จนไม่ได้สนใจเลยว่าในโลกแห่งความเป็นจริงในเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้ยฉันไม่มีแรงจะทำแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย มิเชลเหรอ ฉันต้องทำความสะอาดอีกแล้วค่ะ นี่ถึงเวลาที่ลูกจะต้องทำความสะอาดที่นี่แล้วนะ พ่อพูดเรื่องอะไรอะครับ แล้วทำไมทุกคนเข้ามาในห้องผมโดยไม่บอกเลยอะ อะไรนะ ไม่ได้บอกงั้นเหรอ แม่พูดกับหนูตั้งหลายรอบ แต่หนูนั่นแหละ โอ้ขนมชิ้นสุดท้าย นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะโกรธมากเลยล่ะ วิก ปิดคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้เลยนะ ลูกควรเก็บของใส่กระเป๋าได้แล้ว ดูเหมือนว่าช่วงเวลาไร้กังวลของชีวิตและการได้เล่นเกมแบบนี้ของใครบางคนจะจบลงแล้วล่ะ นี่ อันนี้ของหนู โอ้พ่อลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย อันนี้ก็ของหนูเหมือนกัน ลูกรัก เอานี่ไปด้วยนะจ๊ะ หนูคงต้องใช้เงินเยอะเลย แล้วอย่าลืมใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆด้วยนะ โอ้ย แล้วคราวนี้จะไปหาที่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย นอนข้างถนนแบบนี้ก็หนาวเกินไปด้วยอะ แล้วถ้าเรานอนตรงนี้แล้วหาอะไรมาคลุมสักหน่อยล่ะ นั่นมันเสียงอะไรกันน่ะ มีนกฮูกอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ ที่นี่มันสบายมากเลยอะนี่ผมกลายเป็นกระรอกแล้วหรือไงเนี่ย ไม่นะไม่ ผมยังไม่พร้อม สงสัยผมคงต้องไปนอนบนม้านั่งในสวนสาธารณะแล้วล่ะ หรือว่าไม่ต้องนะ อพาร์ตเมนต์ของเกมเมอร์งั้นเหรอ นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการเลย แบบนี้เสียเวลาอีกไม่ได้แล้ว นี่คืออพาร์ตเมนต์ของเราค่ะ อ้าว คุณคงจะหาที่อื่นที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะสำหรับราคานี้นะคะ งั้นเดี๋ยวฉันพาคุณไปดูรอบๆอพาร์ตเมนต์เองนะคะ นั่งก่อนได้เลยค่ะ นั่นมันอะไรอะรีบหนีไปจากที่นี่เลยนะ มีนักออกแบบมืออาชีพช่วยดูแล interior ของที่นี่เลยนะคะ ทำไมห่วงบาสเกตบอลมันอยู่ตรงนั้นล่ะครับ มันสำหรับน้องแมลงสาบหรือเปล่าเนี่ย นั่นมันโถส้วมค่ะ และเนี่ยคือไฮไลท์ของอพาร์ตเมนต์เราเลยนะคะ คอมพิวเตอร์ไงคะ แล้วคุณได้ของพวกนี้ในราคาแค่ 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือนเองค่ะ อย่าไปเชื่อนะ ผมเก็บเงินของผมมาเพื่อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เครื่องนี้แหละ ขอบคุณนะคะ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดเลยค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร สามารถอีเมลหาฉันได้เสมอเลยนะคะ แต่ไม่ต้องอีเมลมาดีกว่าค่ะ ไว้เจอกันค่ะ ไหนมาดูหน่อยซิว่านายทำอะไรได้บ้าง อ้าว เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันไม่เห็นจะ work เลยอะ แล้ว CPU มันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่นะผมโดนหลอกแล้ว ในตู้คอมพิวเตอร์แบบนี้มันก็อุ่นเหมือนกันนะเนี่ยผมชอบมากเลย แต่นั่งในกระป๋องแบบนี้มันไม่สบายเอาซะเลยผมจะหนาวตายอยู่แล้วอะ หิวมากเลยอะ ตอนนี้ต้องรีบไปหาอะไรกินก่อนละ ขอโทษทีนะครับคุณแมลงสาบแต่ผมคงต้องขอยืมอาหารคุณบ้างแล้วล่ะ ผมว่าคุณแม่น่าจะทอดไข่ให้ผมกินแบบนี้นะ แหมตอนนี้ก็แค่ต้องรอสักหน่อย ผมรู้แล้วทำไมตอนที่คุณแม่เข้าครัวเขาถึงเหนื่อยมากแล้วเมื่อไหร่มื้อเช้ามันจะเสร็จสักทีอะ โอ้ไม่นะผมทำทุกอย่างพังหมดแล้วอะสงสัยตอนนี้ต้องโยนทิ้งละ เกือบลืมไปเลย ยังเหลือไข่อีกฟองนึงนี่นะ ต้องระวังให้ดีเดี๋ยวมันแตก ผมว่าผมคงไม่ควรทอดไข่แล้วล่ะใส่เข้าไปในเตาอบแบบนี้เลยดีกว่า ใช่เขาต้องทำกันแบบนี้เลย โอ้ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงไม่เชื่อในความสามารถของผมเลยนะ โอ้ ไม่ ผมพลาดอีกแล้วอะ เฮ้ย แต่ว่ายังมีขนมปังอยู่นี่นะแต่มันเก่ากว่าของคุณย่าของผมอีกอะ ให้ผมช่วยเลยดีครับ คุณวิครับนี่ของคุณครับ อะไรอะกินให้อร่อยงั้นเหรอขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่ผมจะได้ไม่ต้องทนหิวแล้วลาก่อนนะครับ โอ้โหแม่ผมจะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่มีแม่อะ โอ้นี่มันเป็นแซนด์วิชที่ผมชอบมากเลย จะให้วิกซักผ้างั้นเหรอไม่มีทาง คือคิดว่ากิจกรรมแบบนี้ไม่เหมาะกับเกมเมอร์อย่างเขาเอาซะเลย แล้วทำไมเขาต้องทำด้วยล่ะถ้าคุณแม่ของเขาคอยทำเรื่องพวกนี้ให้อยู่แล้วน่ะ แต่มันไม่มีเสื้อผ้าสะอาดเหลือแล้วนี่นาคงไม่มีใครอยากใส่เสื้อผ้าเหม็นๆแบบนี้เดินไปทั่วแล้วนะ ขนาดพ่อหนุ่มผู้ขี้เกียจอย่างวิกยังต้องเรียนรู้เรื่องการซักผ้าเลย เนี่ยเหรอการซักผ้า ก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าเสื้อผ้าของผมน่าจะซักเสร็จแล้วล่ะอะไรกันเนี่ยทำไมเหลือตัวแค่นี้ สงสัยต้องทำอะไรผิดพลาดแน่เลย ทางนี้มีขายเสื้อผ้าตุ๊กตาครับโอ้มันต้องเหมาะกับเคนของคุณแน่นอนครับ เจ๋งไปเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมต้องไปชวนเพื่อนร่วมทีมของผมสักหน่อยแล้ว ทำไมแถวนี้มีเปลือกขนมเต็มเลยนะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ผมว่าคืนนี้จัดปาร์ตี้แห่งปีในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองหน่อยดีกว่า
นี่วิก ฉันว่าที่นี่มันสกปรกเกินไปสำหรับพวกเราแล้วนะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกนายจะพูดแบบเนี้ยแต่คุณแมลงสาบเขาก็พูดถูกแหละถึงเวลาต้องทำความสะอาดแล้ว อีนี่มันเหม็นมากเลยอะ โอเคต้องเอาของพวกนี้ไปทิ้งขยะก่อน แล้วก็อันนี้ด้วย น่าเสียดายจังที่คุณแคมเบลเธอไม่ได้เห็นเรื่องพวกนี้เธอต้องภูมิใจในตัวลูกชายของเธอมากแน่นอน นี่พระเอกของเราเขาจะอยู่คนเดียวได้แล้วจริงๆเหรอเนี่ย
ฮู
ฮูฮูฮู อุ๊ปส์ฮัลโหลสวัสดีจ้า อีกแค่นิดเดียวเอง วิกนายห้ามยอมแพ้เลยนะ โอ้ผมทำได้แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลามาสนุกกันแล้ว เย้ ปาร์ตี้ยูฮู แต่มันจะเป็นปาร์ตี้ไปได้ยังไงล่ะถ้าไม่มีเรื่องวุ่นวายเล็กน้อยแบบนี้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เล็กน้อยแล้วล่ะ อย่างน้อยพวกเขาก็ดูสนุกกันมากเลยนะ มันเจ๋งมากเลยอะไว้เจอกันนะ ขอบคุณที่ชวนฉันนะ ทำความสะอาดให้สนุกจ้าเดี๋ยวก่อนนะอะไรอะ ห้องของผมรกกว่าเมื่อเช้าอีกอะ นี่ผมเสียเวลาเปล่าเลยเนี่ย หลังจากที่เรียนรู้บทเรียนพวกนี้บางคนคงจะเข้าใจเรื่องการทำงานของคนอื่นๆมากขึ้นเหมือนกันนะ แม่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ยนี่มันน่าเบื่อมากเลยอะ
แต่พวกเราก็พยายามแล้วนะ มันไม่ใช่เพราะพวกนายหรอก ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปหางานทำแล้วล่ะ
สวัสดีตอนเที่ยงครับคุณผู้ชายผมอยากจะทำงานนี้ครับ คุณได้ยินผมไหมครับ คุณครับ สวัสดีค่ะคุณคาร์เตอร์ช่วยเซ็นตรงนี้หน่อยนะคะ แม่อย่ามากวนผมอีกนะ นี่นายก็ต้องเซ็นเหมือนกันนะ แล้วคราวนี้ผมจะต้องทำอะไรเหรอครับอะไรนะทำความสะอาดอีกแล้วเหรอ นี่มันไม่มากเกินไปสำหรับชีวิตของฉันเหรอเนี่ย โอ้ยนี่มันเกมฮีโร่ในตำนานนี่นะ ผมคิดถึงการเล่นเกมพวกนี้มากเลยอะ เฮ้ยผมเพิ่งทำความสะอาดที่นี่ไปเองนะ โทษทีนะยาเพิ่มพลังของฉันหมดแล้วล่ะ เขาไม่สนใจผมอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่คุณรู้อะไรไหมคุณผู้ชายผมยังอายุไม่ถึงเลยนะ ตอนนี้ผมจะโทรหาตำรวจแล้วล่ะ โอ้โอแล้วถ้าพวกเราทำข้อตกลงกันหน่อยล่ะ ตอนนี้ผมจะได้เล่นเกมของผมสักที นี่มันเยี่ยมมากเลย นายนี่อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วล่ะเจ้าตัวน้อย นี่มันนานมากแล้วนะเนี่ยที่ผมไม่ได้ล็อกอินเข้าเกมแบบเนี้ย ตื่นเต้นไปหมดแล้วอะ สงสัยต้องฝึกสักหน่อยแล้ว โอ้ถึงเวลาที่จะต้องเลิกนิสัยเก่าๆแล้วด้วย หมอนนี่มันนุ่มมากเลยอะ โอ้ลูกของฉันจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วถ้าเขาต้องไปอยู่ในคุกล่ะ แม่ครับแม่ครับ ช่วยผมด้วย ไม่ แล้วถ้าเขาถูกลักพาตัวไปเป็นของเล่นของใครบางคนล่ะ ฉันนอนไม่หลับแล้วเนี่ย ฉันอยากรู้จังว่าฟิลเขาฝันอะไรกันนะ ฉันรักการนอนมากเลยล่ะ ที่รักตื่นได้แล้วค่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณนอนหลับแบบนั้นได้ยังไงกันคะเราต้องไปพาลูกกลับมาแล้วฉันกังวลมากเลยค่ะ ถ้ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาล่ะ ผมกำลังหลับฝันดีอยู่เลยอะ งั้นไว้เจอกันนะหมอนสุดโปรดของฉัน โชคดีนะคะ โอ้ยว่าแต่เขาไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้วิก นั่นมันอะไรกันน่ะอพาร์ตเมนต์ของเกมเมอร์งั้นเหรอ ผมรู้แล้วว่าลูกชายของผมจะไปอยู่ที่ไหน ดูวิดีโอของช่อง Troom Troom Wow มันสนุกกว่าการเล่นเกมตั้งเยอะ ว้าวสวัสดีครับพ่อ เป็นไงบ้างครับ แล้วคุณแม่เป็นไงบ้างเหรอครับ พวกเราคิดถึงหนูมากเลยลูกรัก กลับบ้านกันเถอะนะ แน่นอนเลยครับ ผมก็คิดถึงพ่อเหมือนกัน แต่ผมจะเลือกถูกแล้วหรือยังนะ
พวกเราจะต้องคิดถึงนายแน่เลย
ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงเหรือครับ จะกลับไปอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่หรืออยู่ด้วยตัวของคุณเอง ช่วยผมตัดสินใจหน่อยสิครับ บอกความเห็นของพวกคุณมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง